สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวรินทร์ อินทศักดิ์ รหัสนักศึกษา 670998 นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างเราอย่างยิ่ง เพราะมีหน้าที่ในการย่อยอาหารให้เล็กลงจนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ หรือ digestive system เป็นระบบที่ช่วยย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถดูดซึมอาหารเหล่านั้นไปใช้ได้ เราสามารถแบ่งการย่อยออกเป็น 2 แบบก็คือ 1. การย่อยเชิงกล เช่น การบด เคี้ยว หรือการบีบตัวของอวัยวะต่างๆ เช่น ฟัน ลำไส้ 2. การย่อยทางเคมี โดยใช้น้ำย่อยหรือเอนไซม์ในการย่อยอาหารให้เล็กลงค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึงลำดับการย่อยอาหารผ่านอวัยวะต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เริ่มจากปากนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการย่อย มีการบดเคี้ยวด้วยฟัน และน้ำลายนะคะ มีเอนไซม์อะไมเลสที่ช่วยย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลมอลโทส 2. คอหอย เป็นทางผ่านของอาหารไปสู่หลอดอาหาร 3. หลอดอาหาร ลำเลียงอาหารโดยการบีบตัวเป็นจังหวะไปยังกระเพาะอาหาร 4. กระเพาะอาหาร จะหลั่งกรดไฮโดรคลอริกเพื่อฆ่าเชื้อ และช่วยให้เอนไซม์เปปซินทำงาน ซึ่งจะช่วยย่อยโปรตีนให้กลายเป็นเพปไทด์ค่ะ 5. ลำไส้เล็ก มีการย่อยขั้นสุดท้าย โดยเอนไซม์จากตับอ่อน เช่น อะไมเลส ย่อยแป้ง ไลเปส ไขมัน และทริปซิน โปรตีน และมีน้ำดีจากตับช่วยในการแตกตัวของไขมันค่ะ 6. ลำไส้ใหญ่ จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับ ร่างกายจะเหลือของเสียในรูปแบบของกากอาหาร และ 7 นะคะ ทวารหนักหรือรูทวาร จะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย โดยเป็นในรูปแบบของอุจจาระค่ะ นอกจากอวัยวะหลักแล้วนะคะ ยังมีอวัยวะอื่น ๆ ที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารอีกด้วยค่ะ ได้แก่ ตับนะคะ จะสร้างน้ำดีเพื่อย่อยไขมัน 2. ถุงน้ำดี จะเก็บน้ำดีและปล่อยเมื่อต้องการย่อยไขมันค่ะ 3. ตับอ่อน จะผลิตเอนไซม์ต่างๆ ที่จำเป็นในการย่อยอาหารค่ะ นี่ก็จะเป็นการย่อยอาหารในแต่ละอวัยวะนะคะ ก็จะเป็นตามที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ การดูดซึมสารอาหารนะคะ การดูดซึมสารอาหารจะเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็ก โดยเฉพาะบริเวณที่มีโครงสร้างที่เรียกว่าวิลลัสและไมโครวิลลัสค่ะ ซึ่งมีหน้าที่เพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึม สารอาหารที่ถูกดูดซึมนะคะ ก็จะมีกลูโคสและกรดอะมิโนค่ะ จะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ 2. กรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ จะเข้าสู่น้ำเหลืองค่ะ ต่อมานะคะ การกำจัดของเสียนะคะ หรือการขับของเสียค่ะ ส่วนของอาหารนะคะที่ไม่ถูกดูดซึม จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ เพื่อดูดน้ำและเกลือแร่กลับ แล้วจึงขับออกทางทวารหนักนะคะ ในรูปแบบของอุจจาระค่ะ ความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะ คือทำให้ร่างกายได้รับสารอาหาร เพื่อนำไปใช้ในการสร้างพลังงาน ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือสร้างเซลล์ใหม่ หากระบบย่อยอาหารนะคะมีความผิดปกติ อาจทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น ท้องเสีย ท้องผูก หรือแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ สรุปได้ว่านะคะ ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่มีความสำคัญในการทำให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารอย่างเหมาะสม และการดูแลสุขภาพระบบย่อยอาหารนะคะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะควรใส่ใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ